สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ กับสามัคคี วี ไอ พี เนาะประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม หกห้า เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันเนาะ เป็นยังไงหวยรัฐบาลทุกคน มีใครถูกใครนี่มั่ง ใครเอาศูนย์เราไปรูดได้อยู่เด้อ เราให้ไปศูนย์ เลขต่ำ แต่ของเรามันมานอกสายตาเนาะไม่เคยมีใครสนใจหรอก เอาเราสามเรา มาดูลาว วี ไอ พี กันดีกว่าเนาะ สามกับหกห้ากับแปดสามศูนย์สามหนึ่งสามสามสามห้าสามหกสามแปดแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดหกแปดแปด หกแปดสามหนึ่งสามแปดหนึ่งหกแปด หนึ่งสามห้าสามแปดห้าเนาะ จับคู่ก็สามห้าห้าสามสามหกหกสามหกแปดแปดหกห้าแปดแปดห้านะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปสามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่น ห้ากับแปด สามกับหนึ่ง แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดหกแปดแปดห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าหกห้าแปด ห้าแปดสองสามแปดหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งห้าสาม จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าสามแปดแปดสาม แปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเด้อ จะรูดแปดกับสามก็ได้นะนี่ทั้งสองแนวทางนี่เนาะ จับคู่ซื้อด้วยกันเนอะห้ากับแปดเหมือนกันต่างกันสามกับหกกับสามกับหนึ่งแค่นั้นเองเนาะ ห้ากับแปดสามกับแปด ห้าสามหนึ่งหนึ่งสามห้าสามหกแปดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้เนาะ งานเรายุ่งเราเลยไม่ได้ลงสองวันเลย มันหยุดยาวเนาะคนไข้เยอะ คนไข้หนักด้วย โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ